ก็รออยู่2 วันนะครับเขาตรวจเองว่าเขาเป็นโควิด แล้วเขาก็มาให้ผมไปประสานให้ที พอประสานแล้วเขาก็ ไม่รับอะครับ เขาไม่ค่อยอยากทำ อยากให้ผอ.นิกรนะครับ ฝากแก้ไขตรงนี้ด้วยครับชาวบ้านเดือดร้อน ครับมีสมาชิกท่านใดที่จะประสงค์อภิปรายอีกไหมครับ ครับ ขอเชิญท่านสท.ยงยุทธ ศรีล้วนชุติกุลครับ
เรียน ท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายยงยุทธ ศรีล้วนทิกุล ก็ได้รับคำชมเชยจากชาวบ้านมานะครับ เรื่อง ที่เราแก้ปัญหาอุทกภัย หรือวาตภัยนะครับ ในครั้งนี้ ที่เรามีทีมงานที่ ดีและก็ว่องไวนะครับ ก็มี ชาวบ้านได้ชมเชยมา แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ ทางตลาดวัดจันทรามก็ชื่นชมมาว่า ได้แก้ปัญหาเรื่อง อุทกภัยน้ำท่วมนะครับ แต่ละครั้งฝนตกหนักๆวัดจันทร์จะท่วมทุกครั้งนะครับ แต่ตอนนี้ รู้สึกว่าตกมาหนักๆมา2 ครั้ง แต่ ที่ตลาด ก็ยังใช้การได้อยู่ ก็ฝากชื่นชม คณะผู้บริหารและก็ทีมงานครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านสท.ยงยุทธ ศรีล้วนชุติกุลครับ มีท่านอื่นใดไหมครับ ท่านผู้บริหารมีอะไรชี้แจงไหมครับ ขอเชิญท่านสท.เสียงผู้ประดิษฐ์พงศ์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภา และคณะผู้บริหารท่านสมาชิก และผู้เข้าร่วมประชุมผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ กับผมนายเสียงผู้ประดิษฐ์พงศ์นะครับ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลกระจับเขต2ขออนุญาตนำเรียน ให้ ผ่านท่านประธานสภาไปยังคณะผู้บริหารท่านสมาชิก นะครับ ได้รับทราบเมื่อ อาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็ ในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน ก็จะมีช่วง ลมพายุ นะครับ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ปีนี้ ลมแรง ชาวบ้านก็ได้ผลกระทบ ก็โดยมากจะเป็นหลายสถานที่นะครับทุกชุมชนเหมือนกันนะครับ ชุมชน ดอนกระเบื้องพัฒนาก็มีผลกระทบแต่ว่า น้อยนิดนึงแต่ชุมชนอื่นรู้สึกจะมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ พี่น้องชาวชุมชนดอนกระเบื้องพัฒนา ที่ได้รับความอนุเคราะห์จากคณะผู้บริหารโดยท่านนายกมนัส ใจเจนพร้อมด้วย คณะผู้บริหารสมาชิก และเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนะครับก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปออกสำรวจและไปช่วยดำเนินการ ให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ล้มเปลี่ยนหลังคา นะครับในช่วงวิกฤตการน้ำท่วม ก็มีผลกระทบทั่ว หลายสถานที่นะครับ แต่ชุมชนดอนกระเบื้องพัฒนาก็จะมีอยู่ไม่กี่ที่นะครับที่จะมีผลกระทบในเรื่อง ช่วงน้ำท่วมเพราะว่ามันเป็น ที่ลุ่ม นะครับก็จะมี เดิมๆว่าตรงไหนถ้าเป็นที่ลุ่มนะครับจะมีผลกระทบมาก ก็จะมีตรงบ้าน หน้าโรงยาง หมู่บ้านผู้เชี่ยวชา แล้วก็หน้า AW นะครับ ก็เป็นผลกระทบตามมา ก็ต้องดำเนินการบางครั้ง ก็ขอความร่วมมือมาจากคณะผู้บริหารก็ได้รับความอนุเคราะห์ไปนะครับพี่น้องประชาชนก็ต้องขอขอบคุณ ทีมงานนายก พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกนะครับที่ท่านได้ เดินทางนำเจ้าหน้าที่ไปช่วยในจุดนั้นนะครับ ขอบคุณหลายๆเรื่องนะครับพี่น้องประชาชนขอบคุณแม้กระทั่ง กากยางนะครับที่นำไป ช่วยให้ภูมิทัศน์ ของบริเวณหน้าตลาด ชุมชนเราพัฒนาจะดูดีขึ้นเป็นหลุมเป็นบ่อก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคณะผู้บริหารโดย ท่านนายก พร้อมด้วยรองนายกท่านสมาชิกเจ้าหน้าที่เทศบาลนะครับก็ นำไปทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องประชาชนก็ ฝากมาขอขอบคุณทางคณะผู้บริหาร และสมาชิกของเทศบาลตำบลกระจับที่ ท่าน ให้ความอนุเคราะห์และดูแล สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นช่วง ที่ได้รับความเดือดร้อน ทางคณะผู้บริหารก็ร่วมดำเนินการให้นะครับ อีกเรื่องนะครับขอฝากเรื่อง ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนหญ้ามันจะโตไวนะครับ ทางบริเวณหน้าถนนตอนนี้จะเต็มทุกที่ แต่ตอนนี้ก็ทราบแล้วนะครับ ก็บอกให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบว่าทางเทศบาล คณะผู้บริหารกำลังดำเนินการอยู่ในเรื่องเกาะกลางของถนนนะครับ การตัดหญ้า เดี๋ยวก็ใกล้ที่จะถึงไปถึงทุกชุมชนนะครับ แล้วก็ ขอ ฝากท่านประธานสภาไปยังคณะผู้บริหารนะครับ สถานที่ข้างคลองชลประทานเครื่องออกกำลังกาย นะครับ เดี๋ยวถ้า เจ้าหน้าที่ นะครับ ได้ตัดหญ้าเกาะกลางเรียบร้อยแล้วขอความอนุเคราะห์ให้ท่านไปทำที่ ออกกำลังกายหน่อยตอนนี้หญ้าโตมากนะครับ ประชาชนก็ ยังมาใช้อยู่ถ้าฝนไม่ตกนะครับ นี่หญ้าเยอะก็จะเป็นอันตรายถ้าเกิดมีตะขาบมีงูเหล็ก แล้วก็มีการซ่อมไฟด้วย เพราะว่าไฟมันล้มอยู่ต้นนะครับ สปอตไลท์ วันนั้นผมได้แจ้งมาทางท่านปลัดแล้วนะครับ และเจ้าหน้าที่ไปดูแล้ว เดี๋ยวจะทำ คือเสา มันล้มแต่มันไปพาดกับต้นไม้ ถ้าไม่พาดกับต้นไม้ก็ล้มมันก็เสียหายหมด ก็ต้องไปหาที่ปักใหม่ ทีนี้ก็ปักใหม่ที่เครื่องออกกำลังกายนะครับ ที่ข้างคลองชลประทาน นะครับ ซอยป้อมตำรวจลงไปนะครับ ก็ ขอฝาก คณะผู้บริหารด้วยนะครับ ในเรื่อง ตัดหญ้า แล้วก็ซ่อมไฟ แต่เรื่องไฟทางอะไรนั้นก็ ในชุมชนตามซอยก็เทศบาลได้ไปดำเนินการแล้วนะครับชาวบ้านเห็นแล้วนะครับไปดำเนินการแล้วตามซอย เหลือแต่ไฟเกาะกลางนะครับ ผมก็ขออนุญาตนำเรียน ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านสทเสกผู้เดชพงศ์นะครับ ให้ รายละเอียดหลายๆอย่างสทวันเทพมีอะไรไหมครับ ครับขอเชิญท่าน เลขานะครับธิดาทิพย์ครับ เชิญครับ
ค่ะกราบเรียนท่านประธานนะคะผ่านไปยังท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันก็ขอนำเรียนแจ้งสองเรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือ เรื่องของการขอติดตั้งตู้ ATM นะคะบริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลกระจับ ของธนาคารกรุงไทยนะคะซึ่งธนาคารกรุงไทยเนี่ย ทางสำนักงานใหญ่เขาได้ประสานเรื่องผ่านมาที่ธนาคารกรุงไทยสาขาบ้านโป่งของเรานะคะนำเรื่องผ่านไปยังท่านผู้บริหารก็คือท่านนายกมนัสเจนแล้วก็คณะผู้บริหารนะคะ ขอติดตั้งบริเวณ หน้าสำนักงานเราเนื่องจากว่าเขาได้มีการสำรวจแล้วพบว่ามีผู้ใช้บริการทางธุรกรรมทางการเงินเนี่ย ของบริเวณประชาชนในเขตพื้นที่ เทศบาลตำบลกระจับและบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงนะคะจำนวนมาก เราก็เลยอยากจะ ลดกันแล้วก็อีก อยากลดการกระจายนะคะ กระจายคนที่มาใช้ธุรกรรมทางการเงินเนี่ยของสาขากรุงไทยสาขาบิ๊กซีอะค่ะที่ถูกปิดด่วนออกไปนะคะ ก็เลยฝากนำเรียนแจ้งมาค่ะเพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าหากสมาชิกท่านใดหรือทางฝ่ายสภาท่านประธานท่านรองประธานท่านเลขานะคะสภามีปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนใดเพิ่มเติมก็สามารถนำแจ้งผ่านดิฉันได้ดิฉันก็จะนำเรียนไปยังท่านผู้บริหารแล้วก็คณะผู้บริหารต่อไปขอบคุณค่ะ
ครับ คุณท่าน สาธิดาทิพย์เลิศชุติมากุลนะครับนำเรื่องดีๆมาให้พวกเราได้รับทราบนะครับ ตู้ ATM ก็ดีนะครับเขตนี้ไม่มีเลยนะครับสทแจ็คต้องไปกดถึงนู่นเลยครับลงมากระจกเลย ตี 3ไปนอนเฝ้าตู้ ATM ครับสทแจ็ค
ไปก่อนเงินจะเข้าเราไปก่อน
ครับ ใช่ครับ ไปรอเบิกตังค์ครับ เชิญท่านผู้บริหารได้ชี้แจง กับที่สมาชิกได้เสนอครับ
ครับขอบคุณ ท่านประธานสภานะครับแล้วก็ เรียนท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับในคำ ชมเชยจากท่านสมาชิกหลายๆท่านนะครับ ที่ผ่านมาเราได้ประสบปัญหา ก็คือ มีพายุฝนนะครับเมื่อ3 สัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งมีความรุนแรงแล้วก็ทำให้ มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนะครับบ้านเรือนเสียหาย ตรงนี้นะครับในคืนวันนั้นผมกับท่านสมาชิกหลายๆท่านรวมถึงท่านปลัดแล้วก็ หัวหน้าส่วนราชการก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราก็ลงพื้นที่ได้ทันท่วงทีแล้วก็แก้ปัญหาหลังจากนั้น ในการแก้ปัญหาเบื้องต้นแล้วก็นำมา ปัญหาความเดือดร้อนต่างๆนะครับมาแก้ไขในเรื่องของการซื้อวัสดุแล้วก็ซ่อมแซมบ้านเรือนให้พี่น้องประชาชนกลับมา อยู่แล้วก็กลับมาอาศัยได้ ดีอย่างเดิมนะครับก็หลายๆท่านที่ลงพื้นที่ด้วยกันก็จะทราบปัญหานะครับวันนี้ก็คลี่คลายไปได้เรียกว่า 100% นะครับตามที่ท่าน สมาชิกนะครับท่านเสียงผู้ปิติพงศ์ได้นำเรียนนะครับแล้วก็ส่วนของ บริเวณชุมชนหนองตะแคงที่เกิดปัญหาน้ำท่วมทุกปีนะครับน้ำท่วมขังไม่ว่าจะเป็นชุมชนหนองตะแคงสร้างสรรค์ก้าวหน้าชุมชนคนเจริญอย่างที่ท่านสท.ยงยุทธได้นำเรียนนะครับว่าน้ำบริเวณ วัดจันทารามได้ท่วมทุกปีท่าน อารีผู้ใหญ่เด่นนะครับวันนี้เป็นสท.แล้ว ก็ท่านก็ให้ความสำคัญแล้วก็ลงพื้นที่โดยตลอด นะครับว่า ก็อาจจะ เมื่อก่อนนี้เป็นภาคชุมชนก็จะช่วยร่วมด้วยช่วยกันในการเอาเครื่องไม้เครื่องมือที่มีนะครับไป ทะลวงท่อหรือเอาวัชพืชที่เกะกะหรือ สิ่งของที่มันขวางทางน้ำนะครับวันนี้ ผมมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาเป็นทีมงานก็พวกเราเนี่ยครับในทีมกระจับสามัคคีก็ มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีกว่าก็คือได้รับความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีท่านสสในพื้นที่นะครับก็คือท่านสสอัครเดชพงศ์พิทักษ์โรจน์นะครับแล้วก็ยังมีท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านอ้อยทิพย์เลิศชุติมากุลนะครับรวมถึงข้าราชการนะครับท่านปลัดท่านหัวหน้าส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นกองช่างกองสาธารณสุขนะครับกองทาง สำนักปลัดนะครับที่ดูแลงานป้องกันก็ร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนนะครับวันนี้เรา เรียกว่าเราเป็นตัวแทนของประชาชนแล้วอะไรที่เป็นปัญหาความเดือดร้อนผมยินดีนะครับในฐานะผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นผมเป็นรองนายกเป็นเลขาหรือท่านประธานสภานะครับท่านก็แจ้งมาได้นะครับทุกเรื่องราวต้องได้รับการแก้ไข นะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านปลัดได้ชี้แจงกรณีที่ท่านสมาชิกได้อภิปรายแล้วก็นำปัญหาต่างๆของพี่น้องประชาชนในหลายๆพื้นที่นะครับเมื่อการประชุมสภาครั้งที่แล้ว ได้ อันไหนแก้ไขไปแล้วอันไหนที่ยังไม่ได้แก้ไขนะครับเนื่องจากอะไรเดี๋ยวจะให้ท่านปลัดได้ชี้แจงนะครับครับเชิญครับ
ครับขอเชิญท่านปลัดครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาเทศบาลสมาชิกสภาเทศบาลและคณะผู้บริหารทุกท่านนะครับก็ขออนุญาตชี้แจงนะครับตามที่สมาชิกสภาเทศบาลได้ นำเสนอปัญหาให้ที่ประชุมเสนอยังผู้บริหารนะครับ ลำดับแรกนะครับก็คือโครงการพัฒนาถนนเส้นทางเข้าลำรางอู่วงลือชัยนะครับก็อย่างนี้นะครับก็คือเราต้องมีการสำรวจนะครับว่าพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่จะทำถนนเนี่ยนะครับยินยอมให้ทางเทศบาลเนี่ย
สายติดอยู่ส่วนรถ
ขนาดพื้นที่กว้างยาวเท่าไหร่นะครับก็คงต้องประสานกับทางสท.ถากรนะครับเพื่อ ลงไปสำรวจได้มอบหมายให้ช่างแล้วนะครับว่าเราต้องลงไปสำรวจนะครับว่าเราจะทำถนนขนาดกว้างยาวเท่าไหร่ในกรณีที่เราไปเช็คแล้วว่าถ้าเกิดใน โฉนดที่ดินนั้นนะฮะยังไม่เป็น ที่สาธารณะหรือยังไม่มอบเนี่ยเราก็ต้องให้ทางเจ้าของเนี่ยมาทำบันทึกข้อตกลงการมอบเลยนะครับว่ากว้างยาวเท่าไหร่แล้วก็ต้องบรรจุเข้าในแผนต่อไปครับตรงนี้ ส่วนเรื่องไฟต่างๆที่ทางท่านสท.เสนอนะครับตอนนี้ทางกองช่างก็ได้เร่งดำเนินการนะครับ ทุกๆซอยนะครับตอนวันนี้ก็ออกไปเพื่อดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับเรื่องไฟฟ้าน่าจะไม่มีปัญหานะครับส่วนบริเวณทางเข้าหมู่บ้านปอเพิ่มทวีฝาท่อระบายน้ำไม่เสมอกันตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างนะครับก็คงได้ดำเนินการเร็วๆนี้นะครับ ต่อมาบริเวณจุดกลับรถซอย 12 ตรงกับร้านค้าทางเข้าหมู่บ้าน TK นะครับก็คือโครงการใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็นหน้าที่ของอบจ.แต่ส่วนที่ถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยก็ได้มอบหมายให้กองช่างนะครับนำยางมะตอยที่ท่านนายกได้ดำเนินการจัดหาเนี่ยเพื่อไปลงแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก่อนนะครับตรงนี้ถ้าเกิดจุดไหนที่มันชำรุดก็แจ้งมานะครับทางกองช่างก็จะลงไปดำเนินการใช้ยางมะตอยอุดปะถนนไปก่อนนะครับ ส่วนเป็นถนนซอยบ้านลุงวังที่อยู่ด้านซ้ายซอยบ้านคุณบอยที่เสนอนะครับ ก็ตอนนี้ได้ดำเนินการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ซอย 19 ทางเข้าบ้านป้าแจ่มก็ดำเนินการแล้วนะครับ ส่วนเรื่องการขุดลอกคลองบริเวณทางเข้าหมู่บ้าน CK เนื่องจากฝนตกหนักครับ ให้ไม่มีที่รับน้ำนะครับ ตอนนี้นะครับท่านนายกได้มอบหมายนะครับ ผมได้ไปดำเนินการเช็คตามแผนที่ผังนะครับ พอเบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีการระบุครับว่าเป็นคลองสาธารณะหรือใครดูแลอยู่ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องมีการสอบ ตรงนี้แล้วก็อย่างหนึ่งที่ได้รับรายงานเบื้องต้นนะครับ ว่าตรงข้างหลังหมู่บ้าน CK เนี่ย กลัวอย่างเดียวนะครับ ว่าเคยมีการทรุดแล้วตรงบ้านเรือนที่ข้างคลองเนี่ยมันเหมือนสไลด์ลงอะครับ มันจะทำให้ดินพัง ถ้าเกิดเราไปทำโดยที่ไม่ชัดเจนนะครับ เราอาจจะโดนฟ้องร้องได้นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะเร่งดำเนินการตรวจสอบก่อนนะครับ ต่อไปไฟทางนะครับ ก็แจ้งไปแล้วนะครับ ก็ส่วนในกรณีเรื่องไฟทางตรงโค้งของหมวดการทางนะครับ ก็อย่างที่สมาชิกทุกท่านก็คงมีเบอร์โทรของหมวดการทางด้วย ตอนนี้เวลาโทรไปแล้วเนี่ยทางการทางก็จะแจ้งว่ากำลังคนเขาน้อยเขารับผิดชอบทั้งจังหวัดหลายเขต แต่ถ้าเกิดเร่งๆจริงๆท่านก็จะมาให้นะครับ ตรงนี้ก็แจ้งให้ที่ประชุมทราบนะครับ ต่อไปซอย 22/5 เป็นหลุมเป็นบ่อก็ได้ดำเนินการแล้วนะครับท่อระบายน้ำอุดตันตื้นเขินช่วงตลาดดอนกระเบื้อง ก็ตอนนี้ทางท่านนายกได้มอบให้กองสาธารณสุขไปดำเนินการสำรวจแล้วกำลังจัดหานะครับรถจ้างดำเนินการต่อไปนะครับ ต่อไปซอยศาลาอเนกประสงค์ ตัดบันไดที่ยื่นออกแบบมาบนถนนก็วันนี้ก็ได้เข้าที่สภานะครับ อนุมัติงบประมาณไปแล้วก็จะดำเนินการปรับปรุงให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนไฟฟ้าชำรุด3-4ดวงของสท.ขหลงนะครับ ก็ได้ดำเนินการแล้ว ส่วนเรื่องเสียงไร้สายก็ตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการอยู่ครับ ที่จะปรับเปลี่ยนที่นายกเคยชี้แจงไปแล้วนะครับ ส่วนเรื่องท่อระบายน้ำอุดตันบางช่วงในหมู่บ้านลาบอนันต์วันนั้นก็ได้ลงไปพื้นที่นะครับ กับสท.ธีรยุทธ์แล้วก็สท.ทัศนวัฒน์ไปแล้วนะครับ ไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่า ได้เชิญผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยนะครับ แล้วก็สท.ที่เสนอที่เข้าไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าทางผู้ใหญ่บ้านก็ยืนยันแล้วถนนในนั้นถนนไฟฟ้าท่อระบายน้ำทั้งหมดยังไม่ได้มอบให้เป็นสาธารณประโยชน์ยังเป็นของเจ้าของหมู่บ้านอยู่ แต่เบื้องต้นได้แนะนำไปแล้วนะครับว่าที่รับแจ้งมาผู้ใหญ่บ้านยืนยันว่ามีคณะกรรมการบริหารจัดการหมู่บ้านอยู่ นะครับ แล้วผมก็เลยเสนอแนะไปนะครับ เพราะว่าในหมู่บ้านนั้นจะมีกรรมการที่ไปเก็บค่าน้ำประปานะครับ แล้วก็พอมีรายได้ปุ๊บผมก็ได้แนะนำนะครับว่า ให้ผู้ใหญ่บ้าน เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าผู้ใหญ่บ้านเข้าไปเรียกประชุมไปดำเนินการมาที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ผมก็เลยแนะนำผู้ใหญ่บ้านว่าต้องเรียกประชุมประชาชนในหมู่บ้านนั้นนะครับ ว่าทั้งหมดแล้วก็มีมตินะครับ ให้นำเงินประปาที่จะเก็บแล้วก็ต้องไปทำระบบบัญชีให้ชัดเจน นะครับแล้วก็นำเงินตรงนั้นน่ะไปซ่อมบำรุงไฟฟ้านะครับนี่คือแนะนำไปก่อนนะครับตอนนี้ก็ทางผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเรียกประชุมแล้วทางท่านสทนะครับเกรียุทธ์ก็ รับปากว่าถ้ามีการประชุมก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านนะครับว่าให้เชิญมาร่วมประชุมด้วยนะครับตรงนี้ก็ทางผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยก็แล้วก็ชาวบ้านที่มาร่วมด้วยนะครับก็ยินดีดำเนินการตรงนี้นะครับส่วนเรื่องดูดเลนเนี่ยเนื่องจากมันเป็นของเอกชนเราไม่สามารถไปดำเนินการได้ นะครับแต่ที่ผ่านมาเห็นผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเขาประสาน บางที่เข้ามาช่วยเหลือก็คือใช้รถดูดเลนของเทศบาลเมืองบ้านโป่งเข้ามาดูกันแต่ก็แนะนำไปแล้วนะให้ผู้ใหญ่บ้านก็ประสานนิดนึงครับ ตรงนี้ก็คือตามที่สทชี้แจงนะครับนี่ผมขออนุญาตนิดนึง เมื่อกี้พูดถึงประเด็นเรื่องอสมหมู่4ครับเนื่องจากทางผอ.รบนะเป็นผู้ดูแลอยู่แล้วก็ได้แจ้งมาก็จะหาคนที่เป็นอสมหมู่4ไปปรากฏว่าพี่น้องประชาชนหรือผู้ใหญ่บ้านที่ตรงนั้นน่ะไม่มีคนที่ไปสมัครเป็นอสมนะครับตอนนี้ ที่ในหมู่4ของดอนกระเบื้องเรานะครับแต่จริงๆแล้วในการบริหารจัดการที่ชัดเจนนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหรือผอ.รบตหรืออสมเนี่ยจะต้องดูแลทั้งหมู่บ้านนะครับไม่แบ่งเขตเทศบาลเพราะปกติแล้วอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านเนี่ยคืออสมเนี่ยต้องดูทั้งหมู่บ้านจะมาแบ่งเขตไม่ได้นี่คือแนวทางตามระเบียบข้อกฎหมายนะครับ ตรงนี้ก็แจ้งให้ท่านประธานสภาทราบนะครับก็คือผู้ใหญ่บ้านก็คือได้พยายามซักซ้อมนะครับว่าในเขตเทศบาลตำบลกระจับเนี่ยนะครับยังหมู่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ต้องดูทั้งสองเขตทำแผนต่างๆก็ต้องเสนอทั้งเขตเทศบาลและอบตด้วยส่วนอสม หรือแม้แต่เกษตรตำบลเกษตรต่างๆเนี่ยต้องดูแลทั้งหมู่บ้านนะครับไม่ได้แบ่งว่าไปดูแลแค่เขตอบตหรือเขตเทศบาลไม่ได้นะครับตามระเบียบข้อกฎหมายครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณท่านปลัดครับ การทำงานท่านปลัดนี้ข้อมูลแน่นมากเลยครับใช้ได้เลยครับ ละเอียดทุกเรื่องเลยครับ ต้องชมเชยครับอย่างนี้ เรื่องอสมหมู่ 4นะครับ เมื่อวานนี้ครับ ก็ ประสานแล้วเขาไม่รับนะครับก็เลยประสานหมอเจี๊ยบให้หมอเจี๊ยบประสานไปที่รพสตโดยตรงก็ เรียบร้อยแล้วครับ เคสนี้เคสต่อไปก็ขออย่าให้มี ท่านใดประสงค์อยากอภิปรายครับขอเชิญท่านสทพรเทพนิมินิวัฒน์ครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานที่เคารพ ผมนายพรเทพนิมิตนิวัฒน์นะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลกระจับเขต2ครับพอดีอยากจะ สอบถามว่าเรื่องการวางท่อระบายน้ำซอย บ้านพลสมบูรณ์นะครับ ซอย20 20/4ครับไม่ทราบว่าดำเนินการไปถึงไหนแล้วเพราะว่าผ่านงบไปตั้งแต่ปี64ครับ ว่าขั้นตอนไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ ซอย ซอยเดี๋ยวซอย31ครับ ที่ว่าตลาดดอนกระเบื้อง วางท่อ พร้อมถนน อยู่ในแผนนะครับ รู้สึกจะผ่านแล้วเหมือนกัน ครับฝากท่านประธานผู้บริหารด้วยครับ ครับ
มีท่านใดครับ เชิญท่านสสยงยุทธดีล้วนพิธีกุลครับเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายยงยุทธ ศรีล้วนนิติกุล สมาชิกสภาเทศบาลเขต1ครับก็มี เจ้าของบ้าน ฝากมาเรื่องหนึ่งว่า อยากจะได้ยางไปกั้นขอบ กันน้ำ เพราะพื้นที่บ้านเขาเตี้ยครับ บ้านตรงข้าม น้ำดื่มบัวทองเยื้องๆนะครับ ว่าพื้นที่บ้านเขาเตี้ยมาก เพราะน้ำจะไหลจากถนนเข้ามาในบ้าน ก็ฝากทางท่านประธานไปยัง ท่านนายกแล้วก็ฝ่ายช่างนะครับ อยากให้เอา ยางไปกั้นขอบให้ขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำ ได้ลงมาบ้านนั้นนะครับ บ้านนั้นรู้สึกว่าจะรับ น้ำเยอะ เพราะแต่ละบ้านก็ ไหลมาลงครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ สมาชิกท่านใด อีกไหมครับ ผู้บริหารจะชี้แจงอะไรไหมครับ เชิญท่านผู้บริหารครับท่านมนัสใจเจิมครับ
ขอบคุณท่านประธานสภานะครับ เมื่อสักครู่ที่ผมได้ฝากให้ท่านปลัดนะครับได้ชี้แจง ในรายละเอียดท่านก็จะเห็นว่าในทุกๆปัญหาในทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน ของเทศบาลตำบลกระจับนะครับไม่ว่าพี่น้องประชาชน หรือว่าตัวท่านเองได้ประสบหรืออยากจะให้แก้ไขตรงไหนนะครับก็ อย่างที่ท่านปลัดได้ชี้แจงแล้วก็ตอบได้ ทุกเรื่องนะครับเพราะว่าวัน การประชุมสภาครั้งที่แล้วครั้งที่ผ่านมานะครับก็บอกไว้แล้วว่า บางทีผมอาจจะตอบไม่หมดนะครับแต่เราก็ให้เจ้าหน้าที่ ได้จดบันทึกแล้วก็ รวบรวมปัญหาต่างๆนะครับวันนี้ก็ตอบได้ครบทุกเรื่องนะครับถ้า นี่คือการทำงานที่เอาใจใส่นะครับ